ครับวันนี้อยู่คลองถมลพบุรีครับ นี่มาเจอร้านเจ๊เจยำ นี่นี่นี่ผมเอายำหอยนางรมครับ นี่นี่
ได้เลยค่ะ
นี่ดูน้ำจิ้ม โอ้โหดู อันนี้เป็นยำแบบ ใส่พริกเผาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นสูตรพริกเผาค่ะ
นี่นี่ร้านเจ๊เจ ชื่อร้านอะไรนะครับเจ๊เจ
เจ๊เจหอยใหญ่
ยำหอยใหญ่
ใช่ค่ะ
อยู่ที่คลองถมลพบุรีนะครับ นี่นี่ โอ้ดูน่ากินมาก
ใส่ถ้วย
เขาเรียกว่าหอยนางรมทรงเครื่องหรือว่ายำนะครับ
อันนี้เป็นแบบยำค่ะ
อันนี้เป็นแบบยำ
ใช่
โอเคขายยังไงครับพี่
อันนี้จะมีชุดเล็ก60ชุดใหญ่100ค่ะยำให้ฟรีเลย
ชุดเล็ก 60ชุดใหญ่ 100ได้ข่าวเจ๊จะไปงานโรตารี่ด้วยนี่
ใช่ค่ะ ใช่
อ๋อ
มาเจอกันได้นะคะ
เจอกันได้เดี๋ยววันนี้แอบมาชิมก่อน
ได้เลย
นี่ วันนี้มากินยำหอยนางรมดูหัวใหญ่มาก โอ้ นี่นี่นี่สดสักคำสดสักคำ กินกับ
กะทิ
กระถินกระถินกระถิน กินกับกระถินมันจะหวาน หวานหวานหวาน